นะจะได้ฝากบอกกับที่ว่า แม่นเป็นจังบุญมันนาเพิ่นบอกอีหลีมัน ฝันมาฝันว่าพญานาคสองมันโยกันอยู่นี่เด็กใจเด็กใจโทรศัพท์ลุงมาสามเจ็ด
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมภาพเสียงชัดอ่ะนะครับผมรายงานบอกด้วยนะครับผมวันนี้เรานะครับผม จะพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางมาที่บ้านของลุงต้อยนะครับผมท่านผู้ชม บ้านของลุงต้อยคนฝันแม่น นะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้นะครับผมลุงต้อยบอกว่านะครับผมปล่อยโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับเลขความฝัน นะครับผมลุงต้อยเป็นคนที่ ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับมีความฝัน ที่ เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่จะเข้าฝันลุงต้อยตลอดนะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ลุงต้อยเป็นคนที่นอนป่วยนะครับท่านผู้ชมครับผมเพิ่งกับป่วย นะครับป่วยก็ถามว่าก็ประมาณติดเตียงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาให้กำลังใจลุงต้อย นะครับผมแล้วก็มาสอบถามความฝัน นะครับผมว่าลุงต้อยโค้งสุดท้ายงวดนี้จะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ครั้งแรกผมได้มาหาลุงต้อยแล้วนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมอย่าพลาด นะครับผมกับลุงต้อยคนนี้นะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปหาลุงต้อยเรามาบอกกล่าวนะครับผม นะครับผมองค์พญานาคนะครับผมที่อยู่ หน้าบ้านของลุงต้อยนะครับผม สาธุสาธุนะครับผม บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะครับผมสาธุสาธุนะครับผมเปิดโชคเปิดลาภเด้อมื่อนี้นะครับ ผมบ่าวสักคักอโรดนะครับผมมาหาลุงต้อยที่บ้านนะครับผมยังไงก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเปิดโชคเปิดลาภให้ด้วยเถิดนะครับผม สาธุสาธุนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาลุงต้อยกันเลยนะครับผม ไปกันเลยนะครับ เลขทะเบียนรถลุงต้อยนะครับผมห้าสี่สี่เก้านะครับผม เลขสวย นะครับ
เจ้าบนนี้เลย
อืม ปากกาบ่มีบ่ครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับลุงต้อยครับสวัสดีครับผม โอ้
ตั้งกล้องเลื่อนรถไปเลื่อนรถออกงานเจ้าให้ลูกป่าไปเทศปากกาก่อน
ปากกานะผมมีอยู่ครับ
ก็
พี่ปากกาสีนะพี่
ตามผม
ขออนุญาตครับอ่ะเราชมกันสดๆไปเลยนะครับผม นี่แหละตัวจริงเสียงจริงลุงต้อยนะครับผมคนฝันแม่นนะครับผมช่วงนี้เพิ่ง
ฝันแม่นบ่แม่นโนเด้อ เอฟ ซี ว่าเจ้าก็จังว่ามันแม่น
แม่น
ว่าเจ้าน้ำรับว่าแม่นดู
อืม
แต่เพิ่นกันยังบังดูเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันบอกเป็นตู้
ครับ
เป็นตู้เพิ่นหักให้ แล้วเพิ่นเพิ่นให้นั่งแม่งยังมียังมีตู้บังดู
มีตัวบังอยู่บ่ครับลูกอ๋อ
เมื่อก่อนเพิ่นยังมีตู้บังอยู่
บังบังแนวใดครับเพิ่นยังไงที่ว่า
เพิ่นบางที่เพิ่นบอกศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์เนาะ
อืม
เพิ่นบ่บอกเก้าศูนย์เลยเนาะ
อืม
แต่งวดงวดงวดนี้งวดนี้เพิ่นบอกสามตู้คือเก่าล่ะ
อืม เป็นความฝัน บ่ครับ
เออเมื่อคืนฝันเมื่อคืน
โอ้
แล้วก็แล้วก็ฝันวันก่อนวันวันก่อนฝันนักบ่เป็นจน
ครับผม
ฝันต้นฝันนักเว้น
อืม
ฝันว่า ฝันว่า กัน เนี่ยก็ข้างโคก
ข้างโคก
ข้างโคก
ตัวนี้ฝันรอบก่อนเนาะครับเนาะที่เดี๋ยวเฮ็ด
ฝันรอบก่อนข้างโคกฝันฝันห้องอยู่ฝนตกฝนตกห้องอยู่นี่
อืม
อยู่นี่
ครับ
งอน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  แต่แต่ต้องงวดบอกบ่สายเป็น
ครับผม
เป็นมาบอกเก้าห้า
อืม
เป็นมาบอกศูนย์พอบอกบอกเอาจะจำมาได้ไหม
อืม
เก้าห้าศูนย์
ครับผม
กับเลขกับกับมันว่าระวังแปดห้าจำแล้วจำเลย
อืม
แต่ว่าเจ้าของมา วังมันสีแต่ว่ามาเมื่อคืนเป็นฝันฝันมันตั้งที่
ครับผม
คืนฝันมาโป่งน้ำเพิ่นมาแบบเก่า
ปูองค์ดำ
อืมมันมานั่งนั่งอยู่บางเนี้ย
อืม
ประมาณเลขเลขเลขเก่ามึงน่ะเลขเก่ามึงน่ะมันจะออกเป็นบอกที่
อืม
เลขเก่ามึง
เด็กเก่า
เลขเก่ามึงมึงจำในบ่เลขเด้
อืม
ลุงก็เลยนั่งแค่จูลุงโอ้นั่งที่บอกว่าเออเพิ่นน่ะแต่คนคนโตมาเพิ่นเพิ่นจะบอกหาที่หนึ่ง
อืม
หาที่หนึ่งเพิ่นมา
ครับ
แต่นี่มันมันแต่นี่ แต่มึงบึกบ้านก่อนนอนนอนอยู่นะเพื่อน
ครับผม
นอนนี่นะเพื่อน
อืม
เราฝันว่าเขียนขากไงนะ
ครับ
ข้างหกข้างหกไง
ตัวเก่า
ตัวไง ตัวไงครับเนี่ย
ครับ
เป็นมาห้อง
อืม
เป็นมาห้อง ห้องว่าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
อืม
สามเตือห้องเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสามเตือ
ครับ
บอกจังซี่
อืม
มันก็ จะลงของเมื่อโอ้นี่เป็นจังไดจังหวะตัวเนาะลงคิดดู
อืมครับ
แต่ว่าลุงลุงเมื่อกี้ลุงลุงมันเต้นนั่นดอกเป็นว่ามึงถือมึงมึงต้องไปสนมึงต้องไปสนใจเด็กตัวดอกมัน
อืม
ซื้อเด็กตัวเล็กมึงเด็กที่มันบอกที่
อืม
บอกแบบเก่า
เอาแบบเก่า
อืมบอกว่ากับมึงอยากซื้อเลข มึงซื้อตัวนี้เลย หาที่หนึ่งเพิ่นบอกที่
ครับ
แต่ว่า
เพิ่นบอกเลขเลยตัวนี้บอก
อืม มันบอกเลขหาที่หนึ่ง
อืม
แต่เลขลุงมักเลขลุงมักมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับผม
ลุงมักเลขสามหางคนนี้
โอ้มื้อนี้มักสามหาบ่ลุง
มักสามหา
อืม โอ้
เอ้ย ลุงแต่จึงมักสามหาบ่
ได้จังมักสามหาเนาะ
อืม เลขมักสามหา มักมักว่า เรา ลงลงขึ้นมักเราไม่เองซื่อๆน่ะมักสามหาตัวเดียว
ครับ ในความฝันนี่ปู่องค์ดำว่าติครับ
ปวงน้ำ
แม่นเกี่ยวกับไอ้ปู่พญานาคอยู่หม่องศาล
อาจจะแม่นอาจจะแม่นกับอาจจะแม่นได้พอหางหางหางเป็นสี่มาทั้งปีหางเป็นสี่มาทั้งปี
อืม
หางเป็น แต่เป็นโตเป็นเป็นคน
อ๋อ
แต่ว่าโตเป็นเป็นคน แต่ว่า มันเครื่องเครื่อง
เครื่องโตลงมา
แต่งโตเป็นเป็นเป็นพญานาค
เป็นพญานาค
อืม
อ๋อ
เป็นพญานาคจะดำ
ครับผม
ดำเนี่ย
อืม
ดำจนมืด
ดำจนมืด
อืม จนเหลื่อม
ครับมาอยู่หน้าบ้านเลยมายืนถ่ายหน้าบ้าน
เดิมเนี่ย
บ้านเลขที่ลุงเท่าใดก็
มันที่เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
สาม
อืม ครับผม
เป็นเรียนเนี่ยเป็นมาสองวันเป็นมาแบบงอนเมื่อทำมา
อืม
มาเมื่อคืนน่ะลุงกำลังคิดหน้าดู
อืม
ลุงก็เลยห้วยเด็กนี่นั่ง วันตัวเนาะตัวเนาะจริงลุงลุงบอกว่าสักแต่ ว่าแต่เลขเจ็ดเก้า
ครับ
เจ็ดเก้าให้แบบว่าให้ตัวกลมันอันหนึ่งเก้านะ
ครับผม
แบบว่าเลขเจ็ดเก้ามันจันมันเป็นเลขหนึ่งเก้านะ
อืม
ว่าจะบอกตัวนั้น
ครับ
เป็นผลมาเมื่อคืนมาบอกลุงว่าเลขมึงเลขเก้ามึงเลขเลขเก้ามึงนะ เด็กเก่า
เลขเก่า อืม
มันจอกเรื่องนั้นประมาณ
ครับผม
ตัวไอ้ปู เลข สี่หนึ่งนะประมาณ
อืม
เจ้ไปไปก็บอกว่าหาสี่หนึ่งเด้อผมว่าหาสี่หนึ่ง
อืม
ไปหาซื้อไปซื้อบรรลุไปมันมาสมันนะมันมันบอกจริง
ครับ อืม
ลุงมันเบิ้ลมักพ่อหน่อย
บ่ได้มัก
อืม
แต่ว่าเพิ่นอยากให้เอาตัวนั้นแม่นบ่ครับ
มันบอกสำคัญครับเพิ่นบอกเลข ศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะหนึ่งเก้าศูนย์อ่ะลุงก็บ่มัก
อืม อ่า ลุงบ่มัก
บ่มัก
แต่ว่าเราก็เน้นย้ำมาให้เอา
อืม
อ๋อ ครับ
อ่าบ่มักแค่นตอนนั้นก็บ่มักพอมันออกไปว่างานเองมันจองดูแท้
<laughs> แม่นอยู่เป็นหยังสิออกตัวเก่าทั้งลุงเนาะ
น่ะลุงก็บ่มัก
อืม ครับ
แต่มันแต่จังไหนแต่เจ้าของมันมักเลขสามหา
อืม
เลขสามหาก็ไปย่ำค้นหามาเลขเขาผันไหนบ่เขามีคนไหนสามหาบ่ก็บ่มี
อืม บ่มี
แต่ว่าเจ้าของ เจ้าของมันมักมักเลขสามหา
อืม
นะ มักสามหา มักมักเลขสามสามเลขสามเลขสิบนะ
ครับ
มักเลขสามสามห้าสามหนึ่งไปสิมักเป็นมัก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 ไปอย่างสินะ
อืม ครับ
แต่ว่า เลขหนึ่งจีนเจ้าของมันมักเลย
อ่า แต่ว่าปู่องค์ดำหังมัก
มักเราบอก
ให้ซื้อตัวนั้น
เราบอกให้ซื้อซื้อที่นี่เราบอก
อืม ครับ
ลุงลุงเอาซื้อซื้อแต่ว่าเจ้าของมันมีเงินหรอกปูบ่มีเงินที่เก่าหรอกปู
อืม
หนามูบอกมาแล้วมึงบ่ซื้อเอา
อ่า
แม่นดูเพิ่นบอกอยู่แต่แต่มันไปซื้อเนาะก็แนวมันบ่มีเงิน
แต่หั้นบ่ได้ซื้อ ครับ บ่มีทุนหน่อยง่ายเนาะลุงเนาะ
ทุนบ่มีทุน
ปานใดแต่บ่มีทุนคือเพิ่นว่า
อ่าว่าก็ได้ฝากบอกกับซี่ว่า แม่นเป็นจังบุญมันนาเพิ่นบอกอีหลีเป็นเด็กโชคลาภก็
ครับ ครับ
ขอให้ เอฟ ซี ของบริษัทสมุทรทุกคนมีโชคเป็นลาภด้วยกับเด้อ
อ๋อ ครับผม
คนอ้วนเทพใจเจ้าว่าทั้งหลายสิ่งจิตทั้งหลายขอให้เลขที่มันออกเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ ครับ อืม
แล้วเลขสามารถจะผมมาก็ขอให้มันออก
ครับผม ครับผม
บ่ว่าเลขกลางแม่บนก็ได้ อาจจะเด้อเจ็บใจเจ้าว่า
ว่าแต่ เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภบางอย่างดอกลุงเพิ่นก็สิ
อืม
ซอยค่าอยู่ค่ายาลุงเนาะครับเนาะ
เออ
ค่าอยู่ค่ายาลุง
ลุงบ่มีเงินซื้อหรอก
อืม
ลุงบ่มีเงินซื้อหรอก
ครับซอยกันเด้อครับ เอฟ ซี ผู้ใดมีโชคมีลาภนะครับผมซอยค่าอยู่ค่ายาลุงต้อย
แต่มันสวยแต่มันแต่มันผู้ใดได้ผู้ใดได้เงินหลายเพราะว่าถ้ามันผู้ใดเหลือต้นลุง
ผู้ใดมีโชค ครับ ครับ
ก็โทรมาก็ได้
ครับผม
โทรมาซอยลุงเด้อ
ครับ
อันโดนเงินใหม่บ่สักเด้อแต่บันก็มาส่งให้ผมดอก
ครับผม
บ่สัก เพราะว่า
หามี หามีโชคมีลาภมาลุงเนาะ
เออ
หาเหลียวมันเขา
แต่มันผู้ใดผู้ใดมี แม่นผู้ใดมีเงินไม่ท่องก็ได้
ครับผม
จากตัวแล้วผมก็โอนเงินใหม่บริษัทเป็นเป็นสะพานรุ่นใหม่ผมก็ได้
ครับ ครับผม
อืม
บ่ยากครับผมยินดีนะครับ เอฟซี
อืม
นะครับผมอยากช่วยลุงนะครับเดี๋ยวลุงครับแล้ว ที่ไปที่มาของพญานาคอยู่อยู่หน้าศาลนี่คือคือมาจังไดครับจังไดจังไดมาไว้อยู่หน้าบ้าน
ที่แรกลุงฝัน
อืม
ที่แรกลุงฝันฝันฝันรุนแรง
ครับ
ฝันรุนแรงฝันว่า วันนั้นออกไงหนอ จำจำไม่ได้จำ มันฝันว่าเพิ่น เพิ่นเป็นองค์บ่แม่นองค์ขาวเลยบ่สัก
อืมครับ
เพิ่นบ่บ่แม่นเป็นองค์น้ำเพิ่นเป็นองค์ขาว
เป็นองค์ขาว
แต่เพิ่นมาเย็นก็จะก็จะตั้งศาลพระภูมิมันน่ะ
อืม
ก่อนมันมีบ่มีศาลพระภูมิ
อืม
เห็น วันวันแรกที่มันออกบัญชีลุง
ครับ
บัญชีเจ็ดเจ็ดสองสาม
ครับ
มันออกสามเจ็ดสองวัน
อ่า
ลงตีดู
ครับ
ฝันมาฝันว่าพญานาคสององค์มันหยอกกันอยู่นี่
โอ้
มันมาพญานาคสององค์องค์องค์มันใหญ่หรอกตัวทำเขาองค์เนี่ย
ครับผม
หยอกกันเกี่ยวกันอยู่นี่
อืม
ก็เลยถามพวกเมื่อขายลอตเตอรี่เขาก็บอกว่า เจ้าจะคือบ่ซื้อ อันเจ็ดสองเขาบอกเจ็ดสองเขาบอก ซื้อเจ็ดสองเลยเจ้า
อืม
มามันออกไป
ครับ
แต่ซื้อมันเขาก็ถือแม่นแม่นพวกพวกเขาไป
อืม
แต่ว่ามางวดงวดงวดก่อนสิสิพิจารณามาฝันเห็นเรา วันนั้นก็ซื้อกัน
ครับ
เป็นเป็นน้องขาว
ลงเขา
อ่า เป็นมาเด่นเนี่ยเป็นเป็นน้องขาว ดูดูหัวมาทั้ง หันหันหน้าทั้งมันตรงเนี่ยหันหน้ามาทั้งปี
อืมครับ
แต่เป็นน้องขาวก่อนแสง
อืม
ออกออกแสงออกเต็มหัวเห็นน้องเต็มหมดนี่
ครับ
โอ้ยว่าไปปูไปหน้าเราอยากไปดูน้ำบ่อกันเลยว่าถึง
อืม
ถึงเรียกกับดูดูวันถึงดูดูอีถึงดูถึงเลี้ยงเลี้ยงแม่นเลี้ยงเพราะว่าถึงนี่เลี้ยงหมดเลย
เรียกกระถือรู้ อืม
เจอตัวเคยนี่ไปซื้อรถตีมากระถือ
อืมก็ย้อนเงินถือเลขนี่มันเขาลุง
อืม
อืม
เจอนี่นี่นี่ที่ราดปืนอะไรยังไม่ใช่เงินเจ้าบ้าเจ้าบ้าเลยมันไม่เงินเจ้าของหน่อย
อืม
ที่ราดได้รุ่งในราดได้เฮ็ดด้วย
ครับ
มีแต่เงินถึกเลขเบิด
มีเงินโชคลาภตั้งแต่ปู่องค์ดำเพิ่นมาอยู่นำนี่เนาะ
อืม อืม
ก็ได้เฮ็ดองค์พญานาคขึ้นมานี่เนาะครับเนาะ
อืมตั้งที่แต่ก็ได้โทรไปท่านครับจังนวด
อืม
โทรไปแต่ก่อนเบิ่งเบิ่ง ลงเบิ่งเก็บไว้แล้วก็ พรพารวยบ่
ครับ
อืม ก็เลยโทรเขาเขาเขามี อันนี้ก็เลยโทรไปพุ่นนะตั้งมึงของลงมึงยังเขาพุ่นนะ
ครับผม
ที่เขาเขาก็เลยโทรไปกันแบบว่าไปปรึกษาเขา
อืม
เขาก็เลยส่งมา
ครับ
โอ้เขาบอกว่าบูชาองค์ตัวไหน
อืม
ตอนนั้นลุงก็ตึกเล็กดูเนาะลุงก็มีเงินดู
ครับ
เขาบอกว่าองค์ทำมันทำไมจะบูชามาทำไมลุงลุงลุง ลุงก็บอกจำไม่ได้
ครับ
องค์องค์สองสององค์พันหาแต่ว่าองค์องค์เสียมาองค์เสียอยู่ข้างใน
อืม อืม
เขาก็ต้องเฮ็ดเขาต้องเฮ็ดเขาส่งมาทีหลัง
ครับ ครับ
แต่องค์องค์องค์ทำออกมาก่อน
ครับ
แต่ว่าพระเจ้ามาปุ๊บ พระเจ้ามาอยู่มันจะเรียกสองงวด
อืม
นี่คือก็ต้องคอยลาคอยลามา
ครับ
คอยลามาแบบว่าตึกแน่ตึกตึกอยู่จะบ่หลายนี่นะ
อืมเล็กๆน้อย
อืมแต่ว่ามามามาวันนั้น ลุงใบผัน
ๆอืม
วันป้าผัน
ครับ
ป้าผันว่า โทรศัพท์ลุงไม่ระเบิด
อืม
ที่เรียกออกสามแปดหน้าบริษัท
ครับผม
เด็กไทยเด็กไทยโทรศัพท์ลุงมาสามแปด
อืม เต็มเต็มเลย
อืมเต็มเต็มเลยลุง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 ก็บอกเคยว่ามันโต ลุงบอกเคยว่ามันโตบอกบอกเคยฝันเด็กกันนะ
อืม
แล้วป้าปันปันเตาเอ้ยก็ฝันมันแม่นบ่เตาแต่มันนานมันเป็นโถกราบไป ตอนนั้นก็มีเงินแน่จะได้ซื้อ
<laughs> นะครับ
ตึกหลายบาทจนตึกเจ็ดแปดร้อยเป็น
อืม
แต่บ่ได้ตึกเลขสามตู้
ครับ
ตึกเลขสองตู้
อืม
บ่บ่เคยตึกเลขสามตู้แต่แต่ได้เลขมาบ่เคยบ่เคยตึกเลขสามตู้จักเทื่อ
ครับ
นี่เขาแข่งทั้งว่าได้เลขสามตู้เขาก็เขาสองตู้
อืม
แต่มันได้เลขสามห้าเจ็ดหนึ่งสามห้าเจ็ดมันมันเขาเพิ่งจะเขาห้าเจ็ดนะว่าเขาสามเจ็ดอย่างนี้นะ
อืม
จังซี่
แต่แต่ก็ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยปู่องค์ดำตั้งแต่เพิ่นมาอยู่นำก็มีโชคมีลาภมาตลอด
ไม่โชคไม่ยากไม่ได้
เพิ่นสิเข้าฝันตาเฮาอยู่เรื่อย
อืม
คืองวดว่าหันเพิ่นก็เข้าฝันเพิ่นก็เพิ่นก็บอกเลขแต่ว่าลุงก็บ่มัก
เออ
แต่ว่าเลขเพิ่นก็ออกที่เลขเพิ่นบอก
ไม่บ่มักทั้งมาบ่มีเงินนำ
อืม
ก็จะบ่มักมันน่ะหรอกมันบ่มีเงิน
มันบ่มีเงินก็เลยบ่มักนำเลย
อืม
อืมครับ
ก็มันไปบ่ซักก็บ่มา
อ่ะบัดนี้มา แม่นครับ
คนที่พันน่ะปุ๊บพัน
ผมมาอยู่ลุงนอนหลับ
ไปไปมันคนที่ชีวิตยามเช้ามาไปไปกรุงเทพนะ
ครับ
ผมต้มมีเด็กบ่ต่อยมา มีอยู่ห้องพันเกินนี่มันมาเพิ่นเอาทายตาเพิ่นเพิ่นไปกรุงเทพ
ครับ
อืม อ่าต้นน่ะถ้ามันเอง
อืม
ได้ได้นั่งมันได้แต่คนเป็นที่พี่
วันนี้ ผมเองผมเองก็พลาดผมมาฮอดแล้วแต่ว่าลุงนอนหลับผมก็เลยกลับไปซื้อเนาะตอนนั้นเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมก็บ่อยากรบกวนลุงเพราะไปกินยาเนาะช่วงนั้นรักษาก็คือมามื้อนี้นี่คือฝันโค้งสุดท้ายของลุงนี่โค้งล่าสุดเป็นปู่องค์ดำมายืนอยู่หน้าบ้านคือเก่า
อืม อืม เออ
ตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่ลุงก็ออกปากแล้วว่าบ่มัก
บ่บ่ค่อยมักแต่ว่าขันมันบ่ค่อยมักมันมักออก
บ่มัก บ่มักนี่ มันมักออกนี่แหละครับ <laughs> เอาเดี๋ยวจะให้ลุงเขียนตัวเลขให้ไหมเนาะเอานี่ปากกา เดี๋ยวให้ลุงเขียนตัวเลขให้ไหมเลขในความฝันโค้งสุดท้ายของลุงต้อยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขปู่องค์ดำนะครับผมมาบอกลุงต้อย
น้ำมองมึงขึ้นเลยพวกมามึงขึ้นหลายคนกับมามึงมึงหลายคนตัวตกใจเบิด
ฮอดบ้าน อืม อืม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเลข
นี่เป็นเด็กเด็กเด็กเกณฑ์กากมันบอกตัวนี้เด็กเจ็ดเก้า
นะครับผม อืม
มันบอกสามพันบอกสามแต่เกณฑ์กากบอกได้
เลขเขียงขาก็ได้ เขียงขาหรือว่าคางคกนะครับผมเอฟ
ข้างคก
ซี ที่รับชมนะครับผม
มันบอกมันบอกสามแต่เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้ามันว่า
อื ม
แต่เจ้าของนั้นเปรี้ยวกันมันได้เจ็ดเก้าบางบางทีมันอาจจะเป็นหนึ่งเก้าก็ได้
อืม
นะ ลุงเคยฝันแล้วงวนงวนนั้นลุงฝัน ได้ ยังก็หาเจ็ดสองมันมันออกหาหนึ่งสอง
อืม
ก็จะจำจำไปเลย
ครับ
งวนงวนนั้นงวนนั้น งวนนั้นพอบอกพอพอในบ้านเจอกันหลายงวนนะ
อืม
งวนพันในหาเจ็ดสองมันออกหาหนึ่งสอง
ครับ ก็มีเอียงข้างล่างครับเลขชอบบ่นั่นล่างๆเนี่ย
นะ เลขชอบเป็นเลขของมาก
อืม เลขชอบแต่ว่าเลขในความฝันที่ปู่องค์ดำมาบอกกับข้างโคกห้องเนี่ยบ่ค่อยมักแต่ก็ให้ให้ซื้อไว้บ้านต่อไป
อืมเป็นอะไรปลาไปที่
ครับ
เจ้าเจ้าที่เจ้าปลาเจ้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 ามีเงินถือบุบุ
ใครเห็นตัวเลขนะครับผม จับลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับใครเจอนะครับผมฉลากกินแบ่ง
แต่ลอตเตอรี่ลูกฟ้าลอตเตอรี่ลุงลุงเส้นเขาเราไปยัง
เช่นใบหนึ่งเหรอ
เส้นเจ็ดเก้าน่ะ
อืม ครับ
เรียกสอบไปครับ
เด็กสอบนะครับเด้อเด็กสอบนะครับ อ่ะเขียนวันที่หนึ่งมีถุนายนั่นนะครับเพิ่ง นะเดี๋ยวจะให้ลุงเพิ่งโชว์ตัวเลขไปเขียนแล้วก่อน นะครับ เลขความฝันลุงต้อยโค้งสุดท้าย ถ้าว่าบ่แม่นโค้งสุดท้ายแล้วว่าโค้งเธอเดียวจบเลยว่าซั่น <laughs> ลุงต้อยว่า
บางที
<laughs> โค้งโค้งเธอเดียวแล้วเลยม้วนม้วนหางสินเลยว่าซั่น
แต่ว่า แต่ว่าเลขหาหนึ่งทีก็ตัดออกกันเนาะ
ครับผม
ตัดออกแน่
ครับ
หาหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ครับผม
เนาะ
อ่ะ คุณลุงต้อยจัดให้เลย
ตัดเลย
อ่าหนึ่ง
กับสี่หนึ่งเนาะ
ครับ สี่หนึ่ง
ตัวตัวนี้ก็แล้วแต่ที่กระเป๋านอนเด็กสามาน
ครับผม
มันเป็นมากก็ได้
อ่ะยกเคยเบิ่งแล้วลุงเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งน้ำแน่บัด โอเคครับกับซื้อก่อน
เดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนซื้อเจ้าของก่อน
เขียนซื้อเจ้าของก่อน อ่ะฝากเป็นแนวทางนะครับผม เอฟ ซี นะครับ กำกับซื้อ คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ เอฟ ซี ท่านนะครับ ให้กำลังใจลุงต้อยด้วยกันนะครับผม
นะครับมึงมึงได้ครับเด้อ
อ้าว
โอ้วันเปิดเปิดมงกลมมันครับ โอ้งวดก้อนมงกลมใจงวดก้อนมงกลมใจไป
วันนี้วงกลมบ่ลุง
มันมีวงกลมดู
อ่า
วงกลมตัวเดียวนะ งวดก้อนวงกลมตัวเดียวนี่งวดก้อน
โอ้วงกลมสามตัวเลย
อืม
อ่ะนะครับผม เอฟ ซี เรียกครับผมแบบชัดเจนเลยนะครับผม หนึ่งมิถุนายนนะครับผม ลุงต่อยเนี่ยวงกลมเลขสามตัวเลยนะครับผม
เออผม
เป็นเลขความฝันตัวนี้ปูปูองค์ดำมาบอกเนาะครับเนาะ
อ่า เพราะว่าซื้อเด็กเก่ามึงน่ะหน้าซื้อเก่าเด็กมึงงวดก้อนน่ะหน้า
อืม
เพราะว่า ก็เลย
มีห้าสี่หนึ่งนะครับผมแล้วก็หาหนึ่งทีหนึ่ง
หาหนึ่งทีหนึ่ง
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งเก้านี่เป็นเลขคางคกบอกนะครับผม
อืม
แล้วก็เลขชอบ
นั่นเลขชอบเลขชอบเลขมักเจ้าของ
เลขมาจากของบ่ได้อยู่เกียร์ในความฝันบอกครับลุง
บอกแก้ว
อืม
ก็บ่คิดมักซื่อ
กินมากซื้อๆมันต่อไป
ๆคือมักซื่อๆเจ้าของมักเลขสามสามหนึ่งเฮ็ดสามห้าเนี่ยมึงมักนี่จะมักสามห้าแทงกูมู
ครับผม
สามห้า
นะขอให้ เอฟ ซี เฮามีโชคมีลาภลุงต่อยเด้องวดนี้นะครับผม
ทำมันเพิ่นมัน
มีโชคมีลาภก็อยากช่วยเหลือลุงต่อยก็
เออมันเพิ่นเด็กตัวแล้วผมก็
ประสานงานมาหาผมบาวซักอะไรครับผม ตามหมายเลขโทรศัพท์เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า เจ็ด นะครับผม อ่ะขอบคุณลุงต่อยหลายๆครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อลุงเด้อ
ครับ
ครับผมขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม
คนในสู่มาลาบครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ